เคลียร์ชัดทำไมเลื่อนจ่ายประกันรายได้ยางพารา สวัสดีจ้า MaeGai มาแจ้งข่าวเนาะค่ะ เคลียร์ชัด แจ้งเลื่อนจ่ายประกันรายได้ยางพารางวดที่หนึ่งอย่างเป็นทางการนะคะ สุนทร บอร์ดกยทตัวแทนเกษตรกรเปิดใจอย่างตรงไปตรงมา เคลียร์เหตุผลทำไมเลื่อนจ่ายเงินประกันรายได้ยางพาราปีสองงวดที่หนึ่งจะจ่ายเมื่อไหร่มาฟังคำตอบนะคะ สำหรับคลิปนี้มีคำตอบเนาะจ้าเนาะ
คือวันนี้เนี่ย หลังจากมีการประชุมคณะ กรรมการบริหารโครงการเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ที่มีท่านปลัดกระทรวงเกษตรเป็นประธานนะครับ ก็ได้มีมติ ตามข้อเสนอของตัวแทนเกษตรกรทั้งสี่ท่านนะครับ ว่า บัตรชมพู จะต้องจ่ายด้วย ไปพร้อมกับบัตรสีเขียว ให้เหมือนกับ โครงการระยะแรก มติที่ประชุมเลยมอบหมายให้ท่านผู้ว่าการยางเนี่ยพร้อมตัวแทนเกษตรกรทั้งสี่คนเนี่ยสี่ภาค ไปพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดรเฉลิมชัยศรีอ่อน และรองนายกรัฐมนตรีและ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ ปรากฏว่าทั้งสองท่านเนี่ยรับปากครับโดยเฉพาะท่านจุรินทร์เนี่ยซึ่งในฐานะรองนายกเนี่ยรับปากว่าจะเชิญสำนักงบมาพูดคุยเพื่อหาข้อยุติ ให้ดำเนินการเหมือนกับเฟสแรก สาเหตุที่ วันนี้เนี่ยได้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่ามติครม.เมื่อวันที่สามพฤศจิกายนสองห้าหกสามที่จังหวัดภูเก็ต โครงการนี้เข้าเป็นวาระจร ได้มีมติ อนุมัติโครงการประกันรายได้เกษตรกรจากสวนยางระยะที่สองตามที่กระทรวงเกษตรเสนอ แต่มี ข้อความประกอบถัดมาก็คือให้รับฟังความเห็น ของสำนักงบประมาณและหน่วยงานอื่นประกอบ เพื่อพิจารณาดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปโดยเฉพาะเรื่องการ บริหารโครงการเรื่องค่าใช้จ่าย สำนักงบได้มีความเห็นว่า ให้จ่ายเฉพาะพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางบัตรสีเขียว ประเด็นนี้เป็นประเด็นย้อนแย้งครับเพราะว่าอนุมัติตามที่กระทรวงเกษตรเสนอเนี่ย หนึ่งจุดแปด ล้านรายมันรวมบัตรสีชมพูด้วย แต่พอสำนักงบ มามีความเห็นว่าจ่ายเฉพาะบัตรเขียวนั่นนั่นแสดงว่าต้องตัดสี่แสนรายออกไป ก็กลายเป็นว่าถ้าตัดปั๊บก็ขัดกับมติครม.ใช่หรือไม่ ข้อที่สองครับ ความเห็นของสำนักงบเนี่ย ใน wording ของกฎหมายเนี่ยมันไม่มีคำว่าต้อง มันเป็นความเห็นว่าให้พิจารณาดำเนินการไม่ได้บอกว่าต้องดำเนินการตามความเห็นของสำนักงบ ดังนั้นเรื่องนี้จึงเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่โดยเฉพาะท่านรองนายกนะครับในการที่จะ แก้ปัญหาเรื่องนี้โดยด่วนเพราะอะไรครับเพราะว่า หนึ่งแล้วครับ วันนี้มีพี่น้องชาวสวนยางที่ไม่มีสารสิทธิ์ตามบัญชีรายชื่อสี่แสนราย ทับซ้อนกับบัตรเขียวเนี่ยก็เหลือจริงๆประมาณสามแสนรายเนี่ย เขาเคยได้แล้วครับ ส่วนที่สองครับมีพี่น้องบัตรสีชมพูที่ขึ้นทะเบียนหลังสิบสองสิงหาคมสองห้าหกสองเนี่ย เกือบแสนรายทีเดียวครับรวมถึงคนกรีดยางบัตรสีชมพูนับหมื่นราย ที่มาแจ้งข้อมูลแล้วก็ขึ้นทะเบียนภายในวันที่สิบห้าพฤษภาคมสองห้าหกสาม คนเหล่านี้ต่างรอคอยความหวังเพราะว่าเฟสแรกไม่ได้กินนะครับหวังว่าเฟสนี้จะได้กิน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากปัญหาราคายางตกต่ำและผันผวนอย่างรุนแรงในช่วงปลายเดือน ตุลารอยต่อต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ เราจะต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องก็คือว่าวันนี้พี่น้องหลายคนถามสับสน มีการเลื่อนหลังยี่สิบหกพฤศจิกามีข่าวว่าจะจ่ายวันที่ยี่สิบเจ็ด ผมในฐานะเลขาธิการสภาเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางประเทศไทย วันนี้ผมเป็นไปรษณีย์นะครับ แล้วก็บ่นน้อยใจนิดเดียวหลายคน จะใส่ตำแหน่งให้ผมเป็นเหมือนผู้ที่จัดการปัญหานี้เด็ดขาดเนี่ยคุณเข้าใจผิดครับ ผมไม่ใช่นายกรัฐมนตรีผมไม่ใช่รัฐมนตรีผมไม่มีอำนาจผมเป็นเพียงแต่เอาความทุกข์ของพี่น้องมาบอกกับผู้มีอำนาจรัฐและเอานโยบายของผู้มีอำนาจรัฐเนี่ยไปแก้ปัญหาให้พี่น้องดังนั้นถ้าอยากใช้สุนทรนานๆเนี่ย ช่วยให้กำลังใจด้วยนะครับ
อย่างไรก็ดีจากกรณีที่เกิดขึ้นนายสุนทร กล่าวในตอนท้ายว่าเหนื่อยไหมที่ต้องกลายเป็น กันชนรองรับอารมณ์ของทุกฝ่ายโดยเฉพาะกรณีพี่น้องชาวสวนยางบางคนเอาแต่ใจ ก็โวยวายโดยไม่รับฟังข้อเท็จจริงและไม่สนใจว่าใครจะรู้สึกอย่างไร ตอบผมเป็นคนย่อมมีความรู้สึกบ้างแต่ผมอดทนเพราะเข้าใจหัวอกคนรอและเข้าใจว่าการรับรู้ของชาวสวนยางแต่ละคนมีไม่เท่ากันแม้จะถูกด่าบ้างแต่ผมไม่โกรธเพราะผมไม่ใช่ผู้มีอำนาจเด็ดขาดในการจัดการเรื่องนี้และเป็นและคงเป็นเพราะพี่น้องชาวสวนยางบางคนเข้าใจผิดว่าทุกอย่างคงจบได้ที่ผมแต่ไม่ใช่นะครับสุนทรแค่อาสามาเป็นไปรษณีย์ระหว่างความทุกข์ของพี่น้องชาวสวนยางกับอำนาจรัฐแค่นั้นเองแต่ผมจริงใจและตั้งใจที่จะพาพี่น้องชาวสวนยางข้ามหุบเหวแห่งความทุกข์นะคะอันนี้ก็เป็นคำพูดจากท่านเคลียร์ชัดเจนเนาะค่ะเนาะว่าเอกสารสิทธิ์หรือว่าบัตรสีเขียวและพี่น้องบัตรสีชมพูเนาะจ้ะเนาะว่าเป็นอย่างไรสำหรับข่าวนี้นะคะวันนี้แม่ไก่ก็ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ